ขึ้นไปกันยังไง เวลาเราเราเดินเรามองไม่ได้ต้องมองที่ขาตัวเองก้าว
บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของของของเจ้าของอ่ากาแฟดาวเรือง
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมนะบอกแล้วของคุณของคุณดาวเรือง
นี่นะ นี่นะบ้านเขา
ดาวเรืองนะ
นะ
แล้วแล้วตลาดดาวเรืองอยู่ใกล้กันว่า
นี่นะใกล้ๆกัน
ติดกันเลยเหรอ
โดย ใกล้กัน ถ้า
ตลาดสดดาวเรืองนี่คือขายของทั่วไปเลยใช่ไหมหรือไง
แม่นขายทั่วไป แต่เหมือนเหมือนแถวอุบลนั่นแหละเหมือนกัน
อ๋อขายเครื่องขาย ขายพระขายทุกอย่างอ่ะ
แม่นขายทุกอย่างเป็นสั่งเป็นของของกิน
สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วจะเปิดเป็นวุฒิศักดิ์ที่นั่นเหรอตรงเนี้ย
อันนี้ เป็นโรงแรมแกน
โรงแรมกาโรงแรมอี
โรงแรมแกน
อ๋อ
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่
แม่นครับ
วุฒิศักดิ์
เราจะได้พักตรงนี้ใช่ไหม
พักตึกเนี่ยเหรอพักแกรน
อันนี้ฮะราคา
อันนี้แกรน
ราคาพันเจ็ด
อ๋อนี่เหรอ
พันเจ็ดพันสาม
อ๋อนี่นะ
อันนี้ข้างล่างด้านด้านด้านหลังจะมีสระว่ายน้ำ
แม่นมีสระว่ายน้ำ
ที่มาพักเหรอ
ฝั่งนี้
อ๋อดาวเรืองนะ กาแฟดาว
ใช่ลูกละเท่าไหร่เนี่ย น่าจะยี่สิบบาท
จำปาสัก
ผมว่าไม่น่าแพงนะ
จำปาสักแกรน
บ้านเราสี่ลูกร้อย
มะพร้าวน้ำหอมลูกเท่าไหร่
ฮะ
ลูกละยี่สิบก็มี
ที่นี่มะพร้าวน้ำหอมลูกเท่าไหร่
เกือบลูกร้อยก็มี
มะพร้าวมีเปลือก
แล้วแต่
ลูกละ
ด้วยนะ
สิบ
แล้วแต่ขนาด
สิบอ่าสิบพันสิบพันก็ ยี่สิบบาทเนาะ
เออยี่สิบบาท
ลูกละยี่สิบบาท
ก็
อันนี้ปลาอะไร
มาพยู
เข้าถึงชุมชนแล้ว
อารมณ์
อันนี้คือ ดาวเรือง
อ๋อตลาดดาวเรืองเหรอ่ะ
แมนวัด วัดตลาดดาวเรือง
อ่า
ตลาดดาวเรือง ข้างในมันจะมีห้างทองมีขายทองขายอย่างนี้
เออ
ตลาดใหม่ ฝรั่งเศส
Bank for Investment
แถวนี้ก็สิแม่นของเงิน
แสงทองนี่
ดาวเรืองทั้งเบิดตัวก็ซั่น
แม่นมันเป็น
ก็ลงตลาดนี่
มันเป็นตลาดของเขา
แว่นตา
เออ
แต่ว่าเขาเซาแบบเขาเซาขายของ
เออสร้างขึ้นให้เช่าไหม
ทุกเดือน
ภาษาไทยเลย
เออ
แบบเขาเก็บ
ประกอบแว่นตา
ทุกเดือน
เออ
เจอคำตะลึงแต่ละบี้มา
มันมีมันมีรายวันมีรายเดือน
อ๋อเออ
นี่คือทางเข้า
ตลาด
ทางออก
ของ
นี่โรงแรมที่คุยกันตอนนั้นว่าจะมาพักแต่ว่าเขาเขามีเขา แต่เขามีเตียงเดียวอ่ะ
อ๋อเตียงเดียว
แม่น เตียงเดียวแต่ว่าเราก็ต้องหาเตียงคู่เนาะ
เออ
ต้องหาเตียงคู่
เอส ซี
เตียงคู่ต้องเข้าไปในข้าง อ่าในเมือง
เออ เพราะมัน ใกล้หม้องอันเที่ยวยามคืนจักหน่อย
อ๋อแม่นอยู่
เออ ก็บ่ไกลแม่นบ่
แถวแถวนั้น
เราจะไปที่พักเหรอหรือว่ายังไง
หาที่พักก่อน
แม่น
ใส่ไปไหนเนาะใส่แค่แบบ อยากใส่
ส่วนมากนี่จะเป็นแขกมาจะไปข้างใน
อืม
มันมีแสงอรุณส่วนมากจะ เซาแสงอรุณ
เออ
แล้วก็ลานคำ
อืม
รู้แถวแถวนั้นมันจะมีบอนนะเซาโมไซค์นะ
อืม
แขกส่วนมากจะไปนอนแถวนั้น
เออ ไม่ใส่ เนี่ยเราจะพวกเนี้ยไอ้พวก บรรดาสาวๆเขาชวนเนี่ยชุดไทยชุดไทยเออ เอาหน่อย
บ่มีดาวเออบ่มี สัญญาณจราจรตัวนี้
เออพี่เลือกเลือก
บ่มีไฟ เอิ้นไฟอำนาจบ่บ่มีไฟอำนาจบ่
มาก
เออไม่ได้สนใจเลย
พอดันข้ามไปโลดว่าติ
ใส่ทำไมเยอะแยะ ไม่ตายเอาแล้วใส่อะไรวะ เออไอ้ไอ้ตายนี่ก็เป็นอย่างเงี้ย ปรึกษาปรึกษา ใจดี
อ๋อนักเรียนมันเลิกอยู่บ่
ก็โรงเรียนนี้
โรงเรียนทำไมเลิกมืดเลิกค่ำยัง
ฝั่งนี้ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เลิกแล้วแต่ว่าเขารอ
รอผู้ปกครอง
แมนรอ
รอผู้ปกครอง
รอ
โรงเรียนพิเศษ
ใช่
ธนาคารพงสวรรค์ ของสวรรค์
สว่างแดง สีทองอลามเลยนะ
เอ้าทำไมนอนหนู นอนหนูเป็นมอม้านี่ทำไมมอม้ามอม้ามิตรที่ดี
มิตรที่ดี
อยู่ตรงข้ามท่าน มอม้านอนหนูมันทำไมเป็นมอม้าล่ะ มันต้องเป็นมิตร เออใช่ไหม
มันยังเหมือนเหมือนเนาะ
เออ
นอนหนูเป็นมอม้า
โดย เจต้าจำปาสัก
ผู้ชายผู้ชายมาดูผู้ชายมาดูตรง
อ๋อเนี่ยเหรอที่ชายมาเนี่ยเหรอ
ศูนย์เป็น ศูนย์โตโยต้าสินะ
เออ
อ้าว เบลล่า
อันนี้ก็เป็นโรงแรม
เหรอ
โรงแรมจำปาสัก
อ๋อนี่นะ
นี่ แต่ว่าส่วนมากเขาบ่ค่อย
ไม่มีคนเช่าไม่มีคนอยู่
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเช่าเพราะว่า มันโรงแรมมันหลายหลายสิบปีแล้ว
เออเก่าเกินไปนะ
เก่า แม่น แม่นเก่า
แล้วก็แพงด้วยนะ
แม่น
น่าจะแพงอยู่
โรงแรมพันห้อง เข้าสมัยตะกี้เนาะคือ คืออ่ายังก่อแบบ อันนั้น ถ้าคืออยู่ไทยก็คือพระเจ้าอยู่หัวนะ
อ๋ออันนี้บ่
แต่ว่าเข้าเข้าสมัยตะกี้คือลาวมีเนาะ
เออเออ
นี่ก็คือเขาคือเขาสร้างแล้วก็
อันอันนี้เจ้าชีวิตบ่นี่
แมนก่อนที่เจ้าชีวิตอยู่นะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้อันนี้สร้างใหม่ซื่อบ่สร้างทับหม่องเก่าแม่นบ่หรือของเก่าเลย
แต่ว่าเขา มันก็เป็นหลังเก่าอยู่อะแต่ว่าเขาแบบว่าเขาปรับปรุงใหม่นะ
อ๋อเหรอ
โดย ก็คือเขตนี่ก็คือแบบ
แถวเมืองเก่าอยู่อยู่แถวใดนี่จำปาสัก
เมืองเก่าก็อยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝากไปทางวัดภูจำปาสัก
เออ เหรอ
แม่นทางฝากที่เรามา
อ๋ออยู่ฟากพุ่นบ่ฟังพุ่นบ่เป็นเมืองเก่าๆไหมอันเก่าๆสมัย
แม่นแม่น แม่นล่ะ
นั่นไง
ฝรั่งเศสสร้างไว้เห็นไหม
ร้านดาวเวียง
แม่นแหละ
อ๋อเหรอ ว่าสิถามหาอยู่ว่าอยู่แถวใดหั่นเองมันมีหม่องเป็นตาเบิ่งบ่หั่นเนาะ
ร้านอาหาร นี่ไงดาวเวียงรีสอร์ท
มันก็ไปเส้นนั้นก็จะเป็นแบบว่า
<laughs>
ทางวัดภูจำปาสักนะ
นั้นร้านอาหาร ออ่างคือเลขเก้าแล้วพี่จำไว้นะ นะอาหารนะ
มอม้าคืองอหนูอ่ะเลขเก้า
เออ ร้านอาหาร
แล้วมามาหัวก
โอ้ย ดาวเรืองคำว่าเรืองนี่อ่านยากมาก เรือง
ดาวเวียง
ดาวเวียงเหรอ
เวียงเหรอ
เวียง
ดาวเวียงไง
เวียง
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทย
เวียง
ดาวเวียง
งองูเหรอนะงองูเหรออันสุดท้ายอ่ะ
แมน งองู
เอององูเหมือนงูไอ้ที่สองนั่นอะไร
เราไม่รู้ว่า
สระเอียเหรอ
สระเอียไง
แมนแมนแมนสระเอีย
ยอยอสระเอีย
งองูหันเขาเขาเขาแบบ แบบเขาจะเขียนเสริมใส่ข้างข้างล่างซื้อ
เออ
อ๋อเพิ่ม
แมน
เขาไม่แตกต่าง
โดย อยู่แถวนี้หันจะมีแบบเซามอเตอร์ไซค์เยอะแถว แต่ส่วนมากแขกนี่เขาเจ้าจะมา เขาเจ้าจะมาเซาแถวนี้